สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสาวิตรีดาทองนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การบำบัดบุหรี่นะคะให้กับผู้รับบริการที่โรงพยาบาลค่ะชื่อเรื่องคือลุงแซมกับบุหรี่มวนเดียวนะคะ ลุงแซมแกเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสันทัดนะคะ วันนั้นดิฉันเจอแกที่คลินิกโรคเรื้อรังแกมารับยาโรคหอบหืดแล้วก็โรคถุงลมโป่งพองนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวอีกอย่างหนึ่งคือโรคไทรอยด์นะคะ วันนั้นแกมาด้วยท่าทาง เหนื่อยหอบแล้วก็มีอาการไอเล็กน้อยนะคะซึ่งดิฉันก็ได้ไปให้บริการกับผู้ป่วยที่มารับบริการที่คลินิกโรคเรื้อรังอยู่แล้วนะคะก็เลยได้เจอลุงแซมนะคะหลังจากที่ได้เจอกันดิฉันก็ต้องให้บริการในเรื่องของการ ลดละเลิกบุหรี่ให้ได้ในผู้รับบริการที่มาประจำที่คลินิกโรคเรื้อรังนะคะแล้วก็จากการที่ได้คุยกันนะคะในเบื้องต้นดิฉันก็ได้ประเมินในเรื่องของการสูบบุหรี่ของลุงแซมก็พบว่าลุงแซมแกสูบบุหรี่ อยู่วันละ 3-4 มวนนะคะแล้วก็ เป็นบุหรี่มวนเองนะคะแกจะซื้อบุหรี่ที่ เป็นห่อนะคะแล้วก็เอามามวนเองห่อหนึ่งก็ตกประมาณ 5-10 บาทแกก็จะสูบได้ห่อหนึ่งประมาณ 3-5 วันนะคะ แกก็จะสูบของแกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะทีนี้ จากโรคที่แกเป็นอยู่ก็คือโรคถุงลมโป่งพองนะคะดิฉันก็เลยให้คำแนะนำในเรื่องของการเลิกบุหรี่ว่าสารพิษต่างๆที่อยู่ในควันบุหรี่นะคะ 7,000 กว่าชนิดที่อยู่ในควันบุหรี่ก็มีโอกาสที่จะทำให้ลุงแซมมีอาการเหนื่อยหอบแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจลำบากได้นะคะซึ่งก็ตรงกับอาการที่ลุงแซมเป็นอยู่ในวันนั้นนะคะที่เราได้คุยกัน แล้วก็ ลุงแซมแกก็เล่าให้ฟังอีกว่า ตอนกลางคืนนะคะแกจะมีอาการไอแล้วก็หอบเหนื่อยเป็นบางวันแต่ช่วงหลังมาเนี่ยก็อาการไอแล้วก็หอบเหนื่อยก็จะเป็นเกือบทุกคืนเลยแกเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วดิฉันก็เลยให้คำแนะนำไปว่าจากอาการที่เป็นอยู่อย่างนี้ถึงแม้ว่าลุงแซมจะมารับยาเป็นประจำทุกครั้งจากคลินิกโรคหอบหืดนะคะแต่ว่ายาเนี่ยมันก็อาจจะรักษาไม่ได้ผลมากนักเนื่องจากว่าลุงแซมยังสูบบุหรี่อยู่ก็จากควันพิษต่างๆที่อยู่ในบุหรี่นี่แหละค่ะทำให้มีอาการอย่างนี้ได้อาจจะเป็นอาการไอหายใจหอบเหนื่อยนะคะทีนี้ยาที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรวิธีการที่ดีที่สุดก็คือลุงแซมจะต้องเลิกบุหรี่ซึ่งดิฉันได้พูดกับลุงแซมอย่างนั้นนะคะในวันนั้น แล้วลุงแซมก็คิดว่าตัวเองก็ควรจะต้องเลิกแล้วก็เห็นความสำคัญของการเลิกบุหรี่อยู่ดิฉันจึงได้ให้ใบนัดกับลุงแซมไปแล้วก็นัดให้ลุงแซมมาพบที่คลินิกเลิกบุหรี่นะคะคลินิกฟ้าใสนะคะที่โรงพยาบาลสนมอีก1อาทิตย์ถัดมานะคะ ในวันนัดมาถึงนะคะ ในครั้งที่1เนี่ยลุงแซมก็มาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อาการเหนื่อยหอบนี้ดูดีขึ้นลดลงกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็ลุงแซมบอกว่าก็ ลดการสูบบุหรี่ลงได้อยู่แต่ว่ายังสูบบุหรี่อยู่ เหลืออยู่1มวนนี้แหละนะคะที่ยังสูบอยู่ยังเลิกไม่ได้เลยลุงแซมบอกดิฉันอย่างนั้นนะคะทีนี้ดิฉันก็เลย บอกว่าก็ดีนะที่ลุงแซมทำได้ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า ยังติดอยู่ที่1มวนนี้แหละที่ลุงแซมยังทำไม่ได้ถ้าจะให้ดีก็ต้องเลิกให้ได้เลยนะคะก็เลยให้แนะนำวิธีการในเรื่องของการเลิกบุหรี่ให้ลุงแซมกลับไปในวันนั้นนะคะแล้วเราก็ได้คุยกัน รวมถึงได้นัดหมายในครั้งที่2ซึ่ง จะนัดหมายมาอีก1อาทิตย์ถัดมานะคะ ในวันนัดหมายมาถึงเป็นครั้งที่2นะคะสัปดาห์ที่2ที่ลุงแซมมา วันนี้ลุงแซมก็กลับมาบอกอีกว่า ลุงแซมยังเลิกไม่ได้เลยเหลืออยู่1มวนนี้แหละ ทีนี้ทำให้ดิฉันย้อนกลับมาคิดนะคะว่า ขนาดบุหรี่ 3-4 มวนที่ลุงแซมสูบอยู่1วันนะคะ ลุงแซมยังเลิกได้เลยแล้วทำไมเหลือแค่มวนเดียวนี่ก็2 สัปดาห์แล้วทำไมลุงแซมยังหยุดไม่ได้ดิฉันก็เลยย้อนกลับมาคิดนะคะแล้วก็คิดว่า ต้องถามสาเหตุแล้วว่าทำไมทีนี้ลุงแซมแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าไอ้1มวนที่แกสูบอยู่เนี่ย ถึงเวลาแกหิวแกก็จะไปเอาบุหรี่มาสูบนะคะเสร็จแล้วก็สูดควันเข้าไปสัก1อึกหรือ2อึกแล้วแกก็จะวางบุหรี่ไว้หลังจากนั้นเหมือนกับดับบุหรี่ไว้ก่อนหลังจากนั้นแกก็จะกลับไปทำภารกิจของแกตามปกติอะค่ะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเวลาที่แกหิวอีกแกก็จะไปเอาบุหรี่มวนเดียวของแกนี่แหละค่ะกลับมาจุดสูบใหม่นะคะ พอรู้สาเหตุอย่างนี้นะคะก็เลยให้คำแนะนำกลับไปว่าลุงแซมจะต้องกำจัดบุหรี่ทิ้งให้หมดเลยอุปกรณ์ไฟแช็กรวมถึงบุหรี่มวนเดียวนี้ด้วยนะคะต้องเอาทิ้งให้หมดเลยหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะแล้วก็นัดหมายลุงแซมให้กลับมาอีกในครั้งที่3นะคะ ก็เลย ให้ใบนัดกลับไปนะคะหลังจากนั้นพอสัปดาห์ที่3ลุงแซมก็มาตามนัดนะคะครั้งนี้ลุงแซมก็มาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็บอกว่าคุณหมอผมหยุดได้แล้วบุหรี่มวนเดียว ผมเลิกแล้วตั้งแต่คุยกับคุณหมอตอนสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็หยุดเลยกลับไปถึงบ้านผมก็ไม่สูบอีกเลยดิฉันก็เลยชื่นชมและให้กำลังใจลุงแซมไปนะคะว่าลุงแซมทำได้ดีมากเลยนะคะเพราะถ้าหยุดไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าโรคที่เราเป็นอยู่อาการมันก็คงจะกำเริบมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับลุงแซมอีกระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่า ยังไงก็จะต้องไม่กลับไปสูบอีกอย่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็ได้นัดหมายให้ลุงแซมมาติดตามอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการติดตามในเรื่องของการหยุดบุหรี่เป็นครั้งที่4นะคะหลังจากนั้นพอครั้งที่4มาถึงนะคะลุงแซมก็บอกว่า ดีขึ้นนะคะทั้งเรื่องอาการไอแล้วก็อาการหอบนะคะลุงแซมบอกว่าตอนกลางคืนไม่มีอาการเหล่านี้เลยก็นอนได้นะคะแล้วก็สีหน้าก็สดชื่นขึ้นด้วยรวมถึงสุขภาพร่างกายทั่วๆไปของลุงแซมก็ดูดีขึ้นนะคะดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วยังไงก็อย่ากลับไปสูบอีกลุงแซมก็เลยบอกมาอีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเหม็นกลิ่นบุหรี่แล้วไม่อยากจะเข้าใกล้คนที่สูบบุหรี่อีกเลยค่ะดิฉันก็เลยบอกว่าก็ดีเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่อยากจะให้กลับไปเสพซ้ำอีกนะคะก็เลยนัดหมายในเรื่องของการไปติดตามเยี่ยมที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ลุงแซมก็บอกว่าด้วยความยินดีนะคะดิฉันก็ได้มีการติดต่อในเรื่องของการติดตามการเลิกบุหรี่ของลุงแซมอยู่ซึ่งก็พบว่าตอนนี้ลุงแซมหยุดได้ประมาณ3เดือนแล้วนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีและดิฉันก็มีความภาคภูมิใจที่สามารถช่วยลุงแซมได้นะคะ จากที่ได้ให้การดูแลลุงแซมนะคะทำให้ดิฉันต้อง มีความเข้าใจว่าเราจะต้องรู้ถึงปัญหาการเข้าถึงตัวบุคคลนะคะสาเหตุตลอดจนถึงการสร้างสัมพันธภาพในเรื่องของการ ดูแลคนที่ต้องการจะเลิกบุหรี่นะคะจะทำให้เราเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงบางทีแค่บุหรี่มวนเดียวเราอาจจะมองข้ามว่า 3-4 มวนลุงเขายังทำได้เลยแต่มวนเดียวเขาน่าจะทำได้แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นที่เรื่องที่ยากแล้วก็ทรมานเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจค่ะในการที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งเลิกบุหรี่ได้แล้วดิฉันก็คิดว่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นกำลังใจให้ตัวเองเนี่ยทำงานในเรื่องของการช่วยคนให้เลิกบุหรี่ได้อีกต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ